ถ้าคื้นฉ่ายมันวิ่งอ่ะ แสงเหนือก็ต้องซิ่งไปหานักศึกษาแล้วครับ เพราะว่าบอกกงๆ บอกกงๆ ว่าตอนนี้มีทุนแล้ว ไปหาน้องๆ ดีฝ่า นี่ ไปหาน้องๆ ดีฝ่า วันนี้วันที่ 26 มีนาคมนะครับผม ดูดิพี่ แสงเหนือเห็นเงินอยู่รำไร แต่เอื้อมมือหยิบไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีคนถอน พี่ดูดิ ทั้งผักชีไทย ผักชีลาว มันเยอะแยะไปหมด ไม่มีคนถอน เพราะว่าคนงานของแสงเหนือต้องถอนโอวันละ 2 ตันนะครับ คนงานบอกยอม ถอนไม่ไหว ต้องยอม ดูดิ พี่ดูดิ พี่ดูดิ โอ้โห เป็นอย่างนี้ได้ไง ไม่มีคนถอน ไม่มีคนถอน พี่ดูดิ โอ้โห ไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าแสงเหนือพ่นปราบหญ้าแปลงนู้น พ่นปราบหญ้าแปลงนู้น นี่ พ่นหญ้าแปลงนู้นนะครับพี่ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับพี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เคล็ดลับดีๆ นะครับ มีก็ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะครับ คนทำไร่ด้วยกัน ไม่ต้องปิดกันนะครับ ตรงนู้น เดี๋ยวดูเลย ของดี ของดี หญ้าในตั้งโอนะครับ ใครที่มีหญ้าในตั้งโอแบบแสงเหนือแบบนี้ หญ้ารกๆ แบบนี้เลย ของแสงเหนือหญ้ารกแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกแสงเหนือก็ว่าจะไม่เอาโอแล้ว เพราะว่าโอถูก แสงเหนือก็จะไม่เก็บหญ้า พอดีตอนนี้โอพอไปได้ แสงเหนือก็เลยแก้ปัญหาด้วยการพ่นนะครับ ฆ่าหญ้าในตั้งโอ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลกระทบกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือพ่นไปแล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่แสงเหนือพ่นไปได้ 3 วันนะครับ นี่พ่นไปได้ 3 วันก็เริ่มยุบเริ่มเหลืองแล้วนี่ ตัวแรกเลย นี่คือผักเบี้ยแดงนะครับ เห็นไหมครับพี่ ใบเริ่มเหลือง เริ่มร่วงไปแล้วนะครับ นี่เริ่มเหลือง เริ่มร่วงไปแล้ว แต่จะให้ดีนะครับ ถ้าเกิดคื้นฉ่ายเราอายุ 30 วันเนี่ย หญ้ามันจะต้นเล็กกว่านี้ มันจะไม่เหลือหลอเลยเนี่ย ถ้ากระเม็งรุ่นเนี้ยก็จะไม่รอดเลยนะครับ แต่แสงเหนือมาตอนกระเม็งออกดอกแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลย มัวไปติดเด็กอยู่ ไม่มีเวลา ก็เลยไม่ได้ค่อย แสงเหนือเป็นคนไม่ค่อยเข้าไร่อะครับผม นี่ผลกระทบแบบนี้นะครับ แต่ตามสูตรครบ 7 วันหรือ 10 วัน หญ้าก็จะยุบหายไปหมดเลยนะครับ เนี่ย จะดูได้เลยเนี่ย เห็นไหมพี่ ขนาดผักเบี้ยออกดอกนะเนี่ย ผักเบี้ยออกดอกนะเนี่ย ดูดิ พี่ดูดิ อ้าว นี่ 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 ส่วนผักชี นี่เห็นเลย ผักชีนี่ ผักชีน่าจะไม่รอดนะ ดูใบเนี่ย นี่คือผักชี นี่ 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 ส่วนนี้ อ้าว ผักกาดดอง ผักกาดดองนี่หลงอยู่ในแปลงนะครับ รู้สึกว่าใบก็จะไม่ไหม้หน่อยนะ แต่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผักชีน่าจะมีผลนะครับ นี่นี่นี่มาดูแบบผักชีต้นนี้นี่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  แบบผักชีต้นนี้นี่นี่ผักชีมีผลเลย เนี่ยแสงเหนือ มาตอนเนี่ยดูดิ กระเมงออกดอกแล้วเนี่ย เนี่ยกระเมงออกดอกแล้วเนี่ย ก็เป็นแบบนี้เลยครับ นี่นี่ตั้งโอนี่ดูตั้งโอไม่เป็นไรเลยเห็นป่ะพี่ตั้งโอไม่เป็นไรเลย นี่นี่ ส่วนหญ้านี่ กระเมงเห็นไหมไม่ละนี่แค่3 วันนะครับพี่3 วันเอง ถ้าเกิดเป็นเล็กๆเนี้ยน่าจะไม่เหลือ น่าจะไม่เหลือ นี่นี่ให้ดูกันเลยนะครับ ข้อดีของการพ่นปราบหญ้าในแปลงขึ้นช่ายนะครับ ข้อดีก็คือว่าพี่ลองนึกดูดิ ถ้าพี่ใช้คนถอนน่ะ รากเข่งชัยก็ต้องหลุดใช่ไหมพี่ รากเข่งชัยก็ต้องหลุด โอก็ต้องกระเทือน แล้วโอก็จะฟื้นตัวยาก แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถอนเนี่ยมันจะฟื้นตัว พี่ดูดิ นี่นี่นี่ของทางเหนือ ดูดิ นี่ นี่นี่ไม่ต้องถอนไม่ต้องถอน นี่ดูดิ โอ้โห รอบนี้แสงเหนือคุมหญ้าไม่อยู่ครับ นี่คุมหญ้าไม่อยู่นี่นี่นี่พี่ดู พี่ดูนี่ เวลาคุมหญ้าไม่อยู่นี่ แต่มีตัวช่วย นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องหญ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ถอนกันแล้วนี่นี่พี่ดูนี่นี่ ดูกระเมงนี่3 วันนะครับ พ่นไป3 วัน แล้วพี่ดูเข่งชัยดิ เนี่ยเข่งชัย เนี่ยไม่เป็นไร นี่ ส่วนผักชี ผักชีจะไหม้นิดผักชีจะไหม้นะ นี่ดูดูทดสอบแปลงจริงของแสงเหนือเองเลย นี่นี่ แล้วดู นี่นี่รกแบบนี้เลย นี่รกแบบนี้เลย นี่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 ผักขมใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ผักขมใหญ่ๆออกดอกอย่างนี้ นี่นี่นี่3 วันนะ เดี๋ยว7 วันหรือ10 วัน แสงเหนือจะโพสต์ให้ดูอีกคลิปหนึ่งโอ้ เพราะว่าเดินไป พูดไปค่อนข้างเหนื่อย พี่ดูดิรกด้วยรกด้วย นี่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  นี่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  ช่วยแชร์ให้เพื่อนเกษตรด้วยนะครับเผื่อมันจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับพี่ครับ แสงเหนือมีอะไรดีๆ แสงเหนือก็จะแนะนำนะครับ ไม่ปิดบังกัน เพราะเราเป็นคนทำไร่ด้วยกัน เป็นคนทำไร่ด้วยกันเราไม่ปิดกัน นี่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  โอ้แต่ยังกุ้มใจเลย ผักชีลาว ไม่มีคนถอน เห็นเงินอยู่ลำไรแต่เอื้อมมือหยิบไม่ได้